สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่หมอตานี่ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาทั้งในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพนะคะของชาวราศีเมษว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือจะมีสิ่งสำคัญอะไรที่เกิดต่อเนื่องมาจากเดือนมิถุนายนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วเนี่ยรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอตานี่หน่อยนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมเนี้ยของชาวราศีเมษนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร และจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยชาวเมษด้วยเนาะเพราะว่าลงคลิปค่อนข้างช้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่หมอภารกิจเยอะมากๆ แล้วก็แบบมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวกว่าจะอะไรมันแบบยุ่งยากวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านได้รับฟังเหมือนเดิมนะคะ ชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมาเป็นไพ่ The Strength ใบที่2นะคะ Seven of Swords 7 ดาบ ชาวเมษนะคะ 7 ดาบขึ้นมาต้องระมัดระวังการถูกเอาเปรียบในเรื่องเงินนะ The World ขึ้นมานะคะไพ่1ดาบขึ้นมา ต่อไป The Chariot นะคะ The Star ขึ้นมา ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีนะ Seven of Pentacles 7 เหรียญ Four of Swords นะคะ The Moon นะคะ สุดท้ายไพ่ Two of Cups ขึ้นมา ต่อไปขอขยายเพิ่มนิดนึงด้วย Oracle เนาะใบนี้นะคะ นักพยากรณ์การคาดการณ์ล่วงหน้าแนวโน้มขึ้นมานะคะ ไพ่ Fortune Teller ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ใบที่2ขึ้นมาเป็นไพ่ Victim เหยื่อ สุดท้ายนะคะ Giver นะคะขึ้นมา ผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์นะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ภาพรวมดวงชะตาชาวราศีเมษเนี่ย พลังงานที่ตาลเห็นขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันเป็นเดือนที่จะบอกว่าชาวเมษคุณจะมีเป้าหมายครั้งใหม่ในชีวิตแล้ว มันจะไม่ใช่การอยู่ในที่เดิมๆ การอยู่กับสิ่งเก่าๆนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย ในเดือนนี้คุณจะพบโอกาสใหม่ๆ พบเป้าหมายครั้งใหม่ในชีวิตเนาะ เพราะตาลมองว่าชาวราศีเมษเนี่ย ตอนนี้คุณเป็น The Moon มากๆเลยอะมันมีแต่ความกังวลใจ มันอยู่ในสภาวะของความเครียด ความทุกข์ ความวิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ มันอึมครึม มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะชาวเมษหลายๆคนเนี่ยมีภาระของหนี้สินบางคนเนี่ยลงทุนทำธุรกิจไปก่อนหน้าแล้วโดนโกงโดนหุ้นส่วนโกงเนาะการเงินติดลบมันมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องการเงินรวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยที่มันค่อนข้างจะได้รับแรงสั่นสะเทือนค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับชาวเมษเนาะหลายๆคนตอนนี้กลายเป็นคนว่างงานอยู่นะคะตกงานอยู่ด้วย แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปทำงานหรือทำอาชีพอะไรมันอยู่ในช่วงของการหางานใหม่ๆเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชาวเมษหลายๆคนคุณหยุดพัก ผ่อนท่องเที่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะพักผ่อนหย่อนใจหางานทำมันเป็นช่วงที่คุณแบบค่อนข้างจะอิสระเหมือนกันนะส่วนชาวเมษคนไหนที่คุณยังมีงานประจำทำอยู่เนี่ยตาลมองว่าสถานการณ์มันดูไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ ชาวเมษหลายๆคนเนี่ยคุณรู้สึกเบื่องานอยากลาออกจากงานแล้วบางคนก็ไปพูดกับเพื่อนร่วมงานว่าฉันอยากจะลาออกแล้วมันไม่มีความก้าวหน้ามันงานมันติดขัดมันไม่ได้รับการโปรโมทไม่ได้รับการสนับสนุนเงินเดือนกว่าเท่าเดิมภาระค่าใช้จ่ายก็เหมือนเดิมนะคะ และพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่ตาลเห็นนอกจากเป้าหมายครั้งใหม่ในชีวิตชาวราศีเมษหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการไปต่างประเทศด้วยนะเห็นพลังงานของการย้ายไปทำงานต่างประเทศหลายๆคนกำลังมองหาลู่ทางของการ ไปตั้งต้นชีวิตใหม่หรือว่าออกไปทำงานที่ต่างประเทศอ่ะมันมีการแบบพูดคุยการหาข้อมูลเกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศอยู่ ตาลแนะนำอย่างนี้นะคะจากอันนี้คือดูทั้งในไพ่ยิปซีและทางโหราศาสตร์ด้วยนะชาวราศีเมษคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วงานที่ทำอยู่มันไม่ไหวมันเงินรายได้มันไม่ดีหนี้สินเยอะคือฉันแย่แล้วจะไม่รอดแล้ว ชาวเมษถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนดวงของคุณนะคะคนเกิดราศีเมษราศีมีนราศีธนู3ราศีเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองคุณต้องไปทำงานต่างประเทศต้องหาลู่ทางในการออกนอกประเทศให้ได้นะคะซึ่งชาวเมษหลายๆคนที่มาดูดวงกับตาลเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากจะย้ายไปทำงานต่างประเทศ ถ้ามีใครมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักชักชวนคุณไปทำงานต่างประเทศได้โปรดอย่ารีรอให้คุณอยากคิดฟุ้งซ่านหรืออยากเครียดให้คุณไปเลยแต่ต้องไปแบบถูกกฎหมายเนาะพยายามอย่าไปแบบผีน้อยหรือผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมันขึ้นมาเดี๋ยวเราไปว่ากันที่หลังเนาะถ้ามีใครที่มีช่องทางของการไปทำงานต่างประเทศหรือว่าใครชวนไปทำงานต่างประเทศเนี่ยขอให้ชาวราศีเมษไปได้เลยนะคะไพ่ The World ขึ้นมา แล้วคุณจะพบจุดหมายครั้งใหม่เป้าหมายที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยถ้าคุณได้ออกนอกประเทศอันนี้เป็นการแก้ดวงที่ตาลแนะนำชาวเมษหลายๆคนนะคะ เนี่ยค่ะมีเกณฑ์ของการไปทำงานต่างประเทศและอีกประการหนึ่ง ที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังนะคะไพ่7ดาบขึ้นมาไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ยชาวเมษนะคะระมัดระวังการถูกคนใกล้ตัวคดโกงการได้เงินไม่ครบนะคะการจ่ายเงินไม่ครบถูกคดโกงในเรื่องของการเงินใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเจ้าของ SME อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติก่อนหน้านั้นมีลูกค้าเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรนะหรือลูกหนี้เนี่ยมาเซ็นเรื่องเงินเซ็นติดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการที่จะไม่ได้เงินในเรื่องของการผิดนัดชำระเงินเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเลยไพ่7ดาบ ใครที่ชาวเมษคนไหนให้คนใกล้ตัวหยิบยืมหนี้สินไปแล้วรอการคืนเงินอยู่เขาอาจจะบอกคุณว่าเดี๋ยวจะคืนภายในวันนั้นวันนี้นะในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะไม่ได้สูงมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ต้องระมัดระวังการถูกโกงการถูกแทงข้างหลังในเรื่องของการเงินใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วน partner มีคนเกี่ยวข้องเข้ามาหลายๆคนเนี่ยในเดือนนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอาจจะมีช่องโหว่ในเรื่องของการเงินเข้ามา โดนผิดนัดในเรื่องเงินมันโดนเลื่อนออกไปอ่ะ คือหวังจะได้เงินแล้วมันไม่ได้มันถูกเลื่อนมันถูกโกงมันอีลุงตุงนางกับเรื่องปัญหาการเงินไปหมดเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเซ็นในเรื่องเงินเนาะในเรื่องของการยืมเงินเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าให้ใครผิดนัดชำระเงินคุณได้นะคะเพราะในเดือนนี้มันมีเกณฑ์สูงที่จะถูกแบบนั้นแต่ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีเกิดขึ้นไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ยชาวเมษคะต่อให้คุณจะมีปัญหาประสบปัญหาความทุกข์ประสบปัญหาในชีวิตของคุณยังไงก็ตามในเดือนนี้เรื่องดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากคนใกล้ตัวของคุณทั้งจากหัวหน้างานเพื่อนฝูงเนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะในเรื่องของคนเนาะตาลมองว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมษคุณอาจจะต้องเดินทางเข้าสังคมเยอะหลายๆคนอาจจะต้องเดินทางไปติดต่อลูกค้าไปประสานงานคนที่ทำงานสายนำเข้าส่งออก Import Export วิศวกรเป็น sales marketing อะไรทำนองนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆจะได้เจอหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะมีคนมาช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของการงานรวมถึงชาวเมษคนไหนที่มีหนี้สินเยอะแล้วมันไปขอหยิบยืมใครก่อนหน้าแล้วเนี่ย มันไม่มีคนให้ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณไปหยิบยืมเงินใครแล้วมันจะได้ง่ายนะสำหรับชาวเมษมีคนช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีพลังของผู้หญิงเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณค่อนข้างสูงมากๆถ้าอยากจะไปขอความช่วยเหลือใครนะคะทั้งในเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พยายามไปขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงหรือว่าคนที่เป็นเพศหญิงที่เขาดูมีความมั่นคงทั้งอาชีพการงานฐานะการเงินลองไปเอ่ยปากปรึกษาปัญหาเขาเนาะลองไปพูดคุยถึงปัญหาที่คุณมีอยู่เนาะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินการงานได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันต่อในเรื่องของการงานเลย ในเรื่องภาพรวมดวงในปีนี้บอกไปแล้ว ต่อไปเราจะไปเจาะลึกกันต่อในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ใบแรกของชาวเมษคุณขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ เห็นไหมการงานในเดือนนี้มีความก้าวหน้ามากเลยนะ ใครที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ของการจะได้งานทำนะคะ และได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของชาวราศีเมษค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ ต่อไปไพ่10เหรียญ ไพ่เศรษฐีขึ้นมาแล้วชาวเมษไม่ต้องกลัวอะไรแล้วในเดือนนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ หลังวันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวะดีของชาวราศีเมษ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของชะตาชีวิตของคุณนะคะ 10 เหรียญขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Empress เนี่ย การงานในเดือนนี้คุณจะได้รับการผลักดัน ได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ซึ่งตาลมองว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวราศีเมษคุณค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะมีความกดดันในเรื่องของการทำงานเนาะตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย ชาวเมษหลายๆคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณถูกเพ่งเล็งอะ ไพ่เหยื่อขึ้นมา บางคนถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็ง โดนเพื่อนร่วมงานเพ่งเล็ง โดนหุ้นส่วนเพ่งเล็งอ่ะ มันมีแต่คนคอยเพ่งเล็งตัวคุณเยอะแยะไปหมดเลยในเรื่องของการทำงาน มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำอะไรได้ไม่เต็มที่ มันไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ ชาวเมษหลายๆคนนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์งานที่ค่อนข้างจะใหญ่ หรือเป็นโปรเจกต์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากๆ โปรเจกต์งานใหญ่ โปรเจกต์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องความกดดันในเรื่องของการทำงานนิดนึงเนาะ อาจจะต้องเข้าไปทำงานอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ โครงการใหญ่ๆ ที่มันต้อง คุมคนเยอะๆเนาะ เหมือนกับว่าคุณต้องเข้าไปเป็นแม่งาน ต้องไปดูแลระบบ ต้องไปทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ แต่ว่าเหนื่อยและประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนชาวราศีเมษคนไหนเนี่ยที่คุณทำงานสายเซลล์อยู่ ทำงาน marketing สายเซลล์เนี่ย ในเดือนนี้การงานของคุณมีเกณฑ์ของการปิด job ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเนาะ ดิวลูกค้าง่ายอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณมีสาลิกาลิ้นทองยังไงก็ไม่รู้ในเดือนนี้เนาะ คุยกับลูกค้าปิดดิวได้ ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ยอดขายอะไรอย่างเงี้ย เป็นเงินก้อนใหญ่มหาศาลขึ้นมานะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย โดยเฉพาะใครที่ทำสายธุรกิจต่างประเทศ นำเข้าส่งออก Import Export หรือแม้แต่สายท่องเที่ยวบริษัททัวร์อย่างเงี้ย การงานของคุณจะเดินหน้าก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะสำหรับชาวเมษเนาะ ขยายกันต่อในเรื่องของการงานอีกนิดนึง ไพ่7ถ้วยขึ้นมานะคะ ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ของการได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ มอบหมายงานมาให้คุณทำเยอะไปหมด The Emperor และใบสุดท้ายนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า การงานโดดเด่นนะคะ มั่นคง ใครที่ตกงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ของการได้ทำงานได้งานใหม่แบบปุบปับฉับพลันเนี่ย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสายต่างประเทศด้วยนะ อาจจะมีเพื่อนฝูงนะคะกัลยาณมิตรชักชวนไปทำเห็นว่าตกงานอยู่ ลองไปทำงานบริษัทต่างประเทศดูไหม มันจะได้งานแบบปุบปับฉับพลันเลยหลังวันที่ 19-20 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ มีโปรเจกต์งานในหัวเข้ามาเยอะมากๆ อยากจะทำงานหลายอย่างมากๆนะคะ มีเกณฑ์ของการทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไปด้วยนะสำหรับชาวราศีเมษบางคนอาจจะทำงานประจำด้วย และมีเกณฑ์ของการได้ทำงานเสริมด้วยนะคะสำหรับชาวเมษเพียงแต่ต้องระมัดระวังคนบางคนบางกลุ่ม ที่จ้องจะมาเอาเปรียบคุณในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรต้องระมัดระวังตัวอย่าใจร้อน ปัญหาบางอย่างนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปปะทะเนาะเพราะเดือนนี้คุณอยากจะปะทะกับคนเลือกเกินชาวเมษนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นให้มากนะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆ แล้วการงานของคุณในเดือนนี้จะสามารถคลี่คลายได้ธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยลูกค้าจะเข้าเยอะการเงินของคุณจะดีมากกว่าเดือนมิถุนายนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของการเงินกันบ้าง การงานจบลงไปละ ถือว่ามีโอกาสดีๆในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปขยายกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะสำหรับชาวราศีเมษใบแรกขึ้นมาเป็น The Judgment ตามติดๆมาด้วยนะคะ Page of Swords ต่อไปนะคะเป็นไพ่5ไม้เท้า ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสถานการณ์ในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ สถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยดีกว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือทำอาชีพเซลล์อะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้ลูกค้าจะเข้าเยอะอย่างที่ตาลบอกไปตั้งแต่ต้นเลยแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายที่มันจะเข้ามาปุบปับฉับพลันมากๆโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวของคุณคนในครอบครัวของคุณเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินน่ะแล้วเงินไม่พอใช้แล้วก็มาขอชาวราศีเมษว่าต้องใช้เงินทำตรงนู้นนะตรงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตาลมองว่าชาวเมษหลายๆคนเหมือนคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้น ระมัดระวังการมีปัญหาการเงินกับคนในครอบครัวด้วยเนาะบางทีเงินไม่พอใช้ หรือแม้แต่คนในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณไปทำเรื่องอะไรที่มันผิดๆอ่ะ แล้วมันต้องเสียเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาลำบากที่ตัวชาวราศีเมษให้ระมัดระวังการมีปัญหาเรื่องเงินกับคนใกล้ตัวมากๆนะคะ อะไรเลี่ยงได้เลี่ยงอะไรที่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณน่ะชาวเมษก็อย่าไปนำมาเป็นปัญหาของตัวเองเพราะไม่อย่างนั้นตัวคุณ มันจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมันจะเก็บเงินไม่ได้เนาะจากที่หนี้สินมันมีอยู่แล้วมันก็จะมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมจากคนใกล้ตัวเลยไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ตาลบอกชาวราศีเมษในเดือนนี้พยายามอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปให้ใครกู้เงินนะคะหรืออย่าไปให้ใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรต้องไปเซ็นเอกสารในเรื่องของการเงินแบบให้เซ็นแบบลงเงินเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายที่หลังหรือว่าเกี่ยวข้องกับหนี้สินการเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะมีเกณฑ์ของการไม่ได้คืนในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ของการถูกผิดนัดชำระในเรื่องเงินเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสถานการณ์การเงินดีๆนะคะค้าขายมาก็ต้องรับเงินมาเลยอย่าให้ใครไปเซ็นเด็ดขาดรวมถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะเนี่ยต้องระมัดระวังลูกหนี้เนี่ยผิดนัดชำระในเรื่องของการเงินแล้วมันจะทวงเงินยากแต่ทีเนี้ยตาลว่าตาลขออนุญาตขยายดูต่อดีกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณโดนแบบผิดนัดชำระเงินหรือว่าคนที่หยิบยืมเงินคุณไปแล้วเขาไม่คืนอ่ะไม่ตามกำหนดไม่เป็นอย่างที่รับปาก ขนาดชาวเมษหลายๆคนนะคะพยายาม ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญาการยืมเงินแล้วนะมันก็ยังถูกเบี้ยวหนี้โกงเงินอยู่ดี ดูซิว่าไพ่เนี่ยเขาจะขึ้นมาให้คุณแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างเนาะแล้วมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างนะคะ สำหรับชาวเมษ ใบแรกขึ้นมานะคะเป็นไพ่ The Temperance ใบที่2 King of Pentacles นะคะ สุดท้ายเนาะ ไพ่เก้าดาบตาลมองว่าชาวเมษในเดือนนี้ ถ้าคุณไป ทวงเงินเองอ่ะมีเกณฑ์ของการไม่ได้เนาะลูกหนี้เบี้ยวหนี้เลยยืมเงินไปก็เบี้ยวหนี้ผิดนัดชำระทันทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงของการรอคอยเงินแต่ว่ามันไม่ได้มันถึงได้มาก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมาหรือแนะนำคุณขึ้นมานะคะให้คุณลองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายเน้นว่าเพศชายเท่านั้นนะ ที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลหรือว่าเป็นคนที่แบบ มีคนเคารพนับถือเป็นมีหน้ามีตาในสังคมอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สูงอายุหน่อยให้เขาเป็นตัวกลางนะคะคอยประสานงานไปคุยกับลูกหนี้ของคุณว่า จะสามารถคืนเงินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณทวงเองมันมีโอกาสไม่ได้สูงเลยโดนแบบโดนเบี้ยวทันทีอะค่ะเพราะฉะนั้นให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายคอยช่วยเหลือนะคะในการทวงหนี้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาแต่ตาลมองว่าหนี้สินที่คุณแบบจะได้กลับคืนมาเนี่ยมันอาจจะได้ไม่ 100% เนาะสมมุติว่าเขายืมเงินคุณไป 10,000 อย่างเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยให้ได้เงินคืนมาประมาณ 5,000 6,000 อย่างเงี้ยประมาณ 20-30% แค่นั้นเองอาจจะไม่ได้คืนแบบ 100% แต่ว่าก็ถือว่าก็ยังได้เนาะก็ดีกว่าไม่ได้นะคะสำหรับชาวเมษลองขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายดูนะคะ สถานการณ์การเงิน และอีกประการหนึ่งนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ ชาวราศีเมษคุณเป็นคนที่แบบเก็บเงินไม่อยู่นะพื้นดวงชะตาไพ่ The Strength ขึ้นมาใช้จ่ายเงินเยอะมากๆโดยเฉพาะการใช้จ่ายเงินในเรื่องของการเข้าสังคมการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมการซื้อเสื้อผ้าใหม่การ CF ของที่มันแบบเขาเรียกว่าเป็นกิเลสของตัวคุณเองอ่ะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องพยายามรัดเข็มขัดนิดนึงนะอย่าไปใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัวนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะช็อตเงินได้นะคะก็พยายามเข้าสังคมได้แต่ว่าอย่าไปใช้จ่ายอย่าไปเปย์เพื่อนฝูงอย่าไปอะไรมากมายเนาะพยายามเก็บเงินเอาไว้ให้ดีที่สุดนะคะวันนี้การพยากรณ์ภาพรวมดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษก็จบลงไปแล้วนะคะต่อไปเราจะไปดูปัญหาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพของชาวราศีเมษนะคะจากการเปิดไพ่ออกมาเนี่ย ในเดือนนี้ถือว่าสุขภาพไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะคะแต่ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับไมเกรน ออฟฟิศซินโดรมนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอปวดหัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่หรือบางทีแบบทำงานอยู่มันเบลอสมองมันเบลอมันปวดหัวหนึบๆอะไรประมาณนี้ค่ะปวดตามเส้นเอ็นปวดแขนปวดขานะคะอีกโรคหนึ่งระมัดระวังภูมิแพ้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นออกไปไหนมาไหนต้อง save ตัวเองออกกำลังกายเยอะๆกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะและหมั่นไปตรวจสุขภาพ check up ร่างกายนิดนึงนะคะและอีกข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้อย่างที่ตาลบอกชาวเมษคุณจะเดินทางเยอะมากๆเพราะฉะนั้นระมัดระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะไม่ได้เยอะแยะหรอกอาจจะแบบขับรถไปแล้วสะดุดโดนนู่นโดนนี่หรือเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะระมัดระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์เพราะฉะนั้นอย่าขับรถเร็วนะคะสำหรับชาวเมษส่วนใครที่เป็นสายมูชอบไปมูขอพรองค์เทพนะคะ ในเดือนนี้ให้คุณไปทำบุญบริจาคโลงศพนะคะและไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่มถวายสังฆทานน้ำหรือไปบริจาคอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้ค่ะบริจาค หยอดตู้บริจาคค่าน้ำให้กับวัดก็ได้นะคะและในเดือนนี้ ขอให้คุณไปขอพรนะคะ องค์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จพ่อร.5รวมถึงนะคะเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะสามเทพองค์นี้เป็นเทพที่มาคุ้มครองดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะส่วนใครที่มีคอมเมนต์หรืออยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ